ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมียวมะเหมียวครอบครัวมาม้านะครับ วันนี้ผมก็ จะมา รีวิวนะครับ Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับนี่ที่เคยรีวิวในฉบับ อ่า ต้องบอกว่ารีวิว อ่า ตัวรถไปแล้วนะครับรีวิวตัวรถไปแล้วในคลิปก่อนหน้านะครับ วันนี้ผมก็จะ มา รีวิวหรือว่าทดสอบการใช้งานจริงๆนะครับใช้ใช้ชีวิต การขับขี่ใช้งานจริงๆในแต่ละวันประจำวันเลยครับ คือแบบก็ใช้แบบทั่วไปคือแบบใช้งานไปขับรถไปซื้อของร้านค้าไปนั่นไปนี่คือแบบ เอาเป็นว่าน้ำมันหนึ่งถังเนี่ย จะใช้เวลา ขับขี่เนี่ย จะ ประมาณกี่วัน กี่วันหมดนะครับ อันนี้ผมแบบใช้ทั่วไปจริงๆไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้ทดสอบแบบว่าขับระยะยาวนะครับคือไม่ได้ขับระยะยาวหรือว่าอัตราเร่งสูงๆแต่ก็จะมีบ้างนะครับบางบางครั้งก็ขับรถไปที่ระยะทางไกลๆไกลๆที่ใช้ ใช้อัตราเร่งรอบสูงๆหรือว่าความเร็วใช้ความเร็วสูงๆมันอาจจะแบบอ่าน้ำมันอาจจะลดหลั่นความปริมาณต่างๆมันก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าขับ ขับทั่วไปไป อ่าร้านค้าไปซื้อของหรือไปทั่วไปอย่างเงี้ยวันๆผมว่า คงจะใช้เวลาหลายวันนะครับที่ถังนึงจะหมด ครับแบบ ก็เป็นการใช้งานจริงๆนะครับ ของรถ Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ ตอนนี้ ผมเติมน้ำมันไว้ที่เต็มถังนะครับแล้ววันนี้เป็นวันที่แปด แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่า หลังปีใหม่มาก็จะมาคลิปรีวิวนี้เลย ครับพอดีมี คอมเมนต์อยากให้ รีวิวการใช้งานจริงๆแต่ผมใช้งานจริงๆก็คือซื้อมาใช้เป็นการซื้อมาใช้จริงๆนะครับซื้อรถมาใช้จริงๆตอนนี้ไปดู ตัวเรือนไมล์ดีกว่าแล้วก็น้ำมันที่เต็มถังเท่าไหร่ให้ดูนะครับหน้าหน้าเรือนไมล์ตัวนี้วิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้วนะครับไปดูกันครับ มาดูที่ รถครับตัวรถ นี้เรือนไมล์นะครับเรือนไมล์หน้าปัดอยู่ที่นะครับใช้ไปแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรนะครับคือวิ่งจริงๆนะครับใช้งานจริงๆตั้งแต่ออกมานะครับ และนี่ก็คือ น้ำมันเต็มถังนะครับคือเต็มถังแล้วนะครับ เติมไปเต็มเต็มถังแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าเต็มถังจริงๆไหม เอาถอดกุญแจมา เปิดเบาะ นะครับ เปิดน้ำมัน ดูนะใต้เบาะ ปั๊บ โอเคเปิดแล้ว มาเช็คน้ำมันดูโอ้โหหมองหม่นมากครับมือรถไม่ได้ล้าง ใช้งานแค่อย่างเดียว นี่ คือน้ำมันนี่ครับนี่น้ำมันกับเต็มถังนี่แหละเต็มขีดตรงนี้ เห็นไหมครับ คือมันจะเอียงๆหน่อยแต่มันเนี่ยเห็นตรงเหล็กเนี่ยครับนี่เต็มถังแล้วนะครับ น้ำมันถังหนึ่ง เดี๋ยวก็มารอดูกันว่า ใช้งานจริง แบบใช้จริงๆครับใช้แบบทั่วไป ใช้งานต่อวันทั่วไปใช้ซื้อของซื้อของ แล้วก็มา รอดูกันว่ามันจะไปจบลงกันตกขีดแดงมันจะกลับมาขีดประมาณขีดแดงเนี่ยนะครับ จะเป็นวันที่เท่าไหร่จะหมดใช้เวลากี่วันในการใช้งานทั่วไปจริงๆนะครับ โอเคแล้วก็ มาเราดูนะครับเราดูผมก็ จะ ใช้งานจริงๆแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังว่ามันใช้งาน ได้กี่วันน้ำมันถังหนึ่งนะครับแบบฉบับใช้งานจริงนะครับผม โอเคแล้วไว้ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังครับ ครับอันนี้ก็ เป็นการขับเป็นการ ขับเวฟร้อยสิบไอแบบใช้ชีวิตแบบใช้ชีวิตประจำวันเลยนะครับแบบ นี่ ขับไปเรื่อยไปเรื่อยไปนาไป ร้านค้านะครับนี่ตอนนี้ กี่กิโลแล้วมาดูกันครับ ตอนนี้วิ่งไปสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองกิโลนะตอนนี้ กำลังจะขับไป ดูต้นยางในนานะครับต้นยางนาจะไปดูนานะครับ ใช้งานจริงๆนะครับ ชัดครับปั๊บกว่าจะหมดก็คงอีกนานครับดูดิครับ ผ่านมาหลายวันนะครับดูน้ำมัน ยังไม่ถึงครึ่งเลย อีกนานครับแบบใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ โอเคไป
ใช่ค่ะ
เปิดกุญแจกัน
ฮะ
ไปไปไป สตาร์ท ไป เดี๋ยวให้มะเหมี่ยวครับ ตอนนี้เราก็ ขับนะขับมาเรื่อยๆครับจริงๆจังนะตอนนี้มะเหมี่ยวขับอยู่นะครับ ขับไปนานนะครับนี่ ครับ ต้องบอกว่าลุยเต็มที่นะครับ เข้าป่าเข้าป่าเข้าดง แล้วก็ก็ขับเข้าครับโอ้ ลุยเลย
จะขับ
ครับและวันนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับสรุป สรุปการใช้งานนะครับใช้งาน Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับในการแบบใช้งานจริงนะครับ ตลอดจนน้ำมันหนึ่งถังนะครับที่ใช้งานผ่านมานะครับก็แบบใช้แบบชีวิตประจำวันแบบจริงๆจังๆมากเลย ตอนที่ถ่ายวันที่ถ่ายวันแรกนะครับ เป็นวันที่แปดนะครับแปดเดือนหนึ่ง แปดเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วันที่ถ่ายนะครับวันที่ถ่าย นี่ครับเป็นวันที่ เดี๋ยววันที่แปดเดือนสอง กรกฎาคมกุมภาพันธ์นะครับ แปด เดือนสองเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดีนะครับในการใช้รถเวฟร้อยสิบไอ ในน้ำมัน จำนวนหนึ่งถังนะครับ อ่าจาก ระยะทางตอนแรกนะครับกิโลอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับสี่ร้อยห้าสิบแปดกิโล อ่าตอนนี้เราไปดูกันว่า ใช้ ใช้ระยะทางในการขับขี่ไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ เป็นระยะทางที่ใช้งานจริงนะครับปัจจุบันนะตอนนี้นะครับแล้วน้ำมันก็ตกที่ ขีดแดงแล้วนะครับนี่ครับขีดแดงตัว E แล้วก็คือจริงๆมันก็ยังไปได้ต่อนะแต่ก็พูดถึงว่าคือแบบเอาแบบถึงขีดขีดแดงพอนะครับขีดแดงพอแบบ แล้วก็ถึงจะเติมน้ำมันแล้วก็จะใช้งานต่อแต่ตอนนี้ก็คือหกร้อยห้าสิบแปดนะครับกิโลเมตรตอนนี้นะปัจจุบันนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ ที่ถ่ายคลิปวันแรกนะครับก็คือ สี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยว ขอ คิดเลขก่อน สี่ร้อย นี่ตอนนี้ หกห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเอาแบบ เลขตัวกลมๆนะหกห้าหนึ่งลบ สี่ร้อยห้าสิบแปด ใช้ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรนะครับ น้ำมันหนึ่งถัง หนึ่งเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรนะครับแบบใช้ชีวิตประจำวันไปนั่นไปนี่ไปส่งลูกไปโรงเรียนไปซื้อของร้านค้า ไป ขับไป ดูกีฬาไป โอ้ยทุกอย่างครับไปถ่ายคลิปไปวัดไปทุกอย่างก็คือใช้งาน ในหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบสามกิโลกับน้ำมันหนึ่งถังจาก อ่าน้ำมัน เต็มตัว F เลยตอนนี้ตกตัว E สีแดงแล้วก็คือต้องจนผมตัดผมใหม่แล้วครับก็คือแบบ ก็ยังใช้ได้อยู่ถึงหนึ่งเดือนเลย ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ การประหยัดนี่ถือว่าแบบนี่คือใช้งานจริงๆนะครับใช้งานแบบจริงๆไม่ได้แบบ แบบอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนที่ใช้นะเพราะมันก็จะเยอะไปมันก็จะความจำโทรศัพท์จะเต็มก่อนครับก็คงก็เลยแบบสรุปให้ฟังจากจากใจคนใช้งานจริงครับใช้งานจริงๆกับเวฟร้อย อ่าสิบไอนะครับ เปิดดูทางน้ำมันนะครับ เกลี้ยงแล้วครับตอนนี้ก็ไปได้จากตอนยังไม่ได้ป้ายทะเบียนตอนนี้ก็เป็นไปได้ป้ายทะเบียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ได้ป้ายแล้วจนไปเอาป้ายมานะครับ น้ำมัน หนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง เอาเปิดดูว่าเกลี้ยงไหม ดูครับ จากวันนั้นที่ถ่ายนะครับก็คือ เต็มมาถึงเหล็กตรงนี้ครับเหล็กระยะเหล็กตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ มีเสียงนะครับ ยังเหลือค่อนถังเบาๆอยู่ก็ยังก็ยังมีอยู่ยังขับได้อยู่เหมือนกันเถอะแต่เพื่อความ อ่าชัวร์แล้วก็ขอเติมนะครับเพราะว่ามันก็ครบหนึ่งเดือนใช้งาน คุ้มๆแล้วนะครับสำหรับน้ำมันหนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง เวฟร้อยสิบไอร้อยเก้าสิบสามกิโลหนึ่งเดือน ขับรถใช้งานแบบ ใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ขอมาสรุปเลยว่า Wave ร้อยสิบ i คุ้มมากสำหรับรถครอบครัวสายประหยัดนะครับ ใครที่ชอบรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แบบใช้งานแบบทั่วไป แต่ถ้าเกิดแบบเราแบบเดินทางไกลบิดความเร็วสูงรอบสูงๆก็อาจจะ มันก็มีการลดหลั่นการกินน้ำมันก็จะมากขึ้นอัตราการเร่งก็มีผลหมดนะครับ แต่นี่การใช้ชีวิตประจำวันก็คือ ใช้ไปไหนมาไหนทั่วไปนะครับ ก็ มีช้าบ้างเร็วบ้าง บางวันไปใกล้บ้างไกลบ้างนะครับ แต่ใช้ต้องบอกว่าใช้แทบทุกวันนะครับ ใช้แทบทุกวันจริงๆนะ ใกล้ไกลก็เพราะตอนนี้ก็ใช้แต่ Wave ร้อยสิบ i ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ในการใช้ ใช้สอยไปไหนมาไหน ส่วน อาร์ สิบห้า ข้างหลังก็ จอดนะครับ จอดสนิทไม่ค่อยใช้ครับ เพราะไปไหนมาไหนไป ได้คนเดียว ไปได้น้อยคน ไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างจะนั่งลำบาก ส่วนนี้ก็ซาเล้งจอดอยู่นี่ก็ หัวเทียนบอดไปแล้ว ก็คือไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้ สรุปคือ ใช้หลักๆคือ เวฟ นะ Wave ร้อยสิบ i ตัวนี้ใกล้ไกลแถวบ้านแถว เนี่ยแถบไปไหนมาไหนชีวิตประจำวันก็ Wave ร้อยสิบ i ครับ ประหยัดจริงครับ ต้องยอมรับ โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ